น้ำแย่เข้ามาหลายแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นธงแดงแล้ว น้ำขึ้นสูงแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้ำมูลพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดป่าฮิมมูลคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งสถานการณ์น้ำนำ น้ำขึ้นสูงอีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแย่เบิดแล้ว ดอกแข็งดีอยู่พี่น้อง ดอกแข็งดีพี่น้องจ๋า มาพ้อดอกดินพี่น้องจ๋า ไปได้เฮ็ดขนมเนาะพี่น้องเนาะ หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เหลืออยู่ครึ่งดอกพี่น้อง ถืกกินไปแล้ว โอ้ มันๆ จ้ะ นิ่มแล้วพี่น้องจ้า พ่อใหญ่ลาวเก็บดอกใหญ่ไปเบิดแล้วพี่น้อง ลาวได้เกือบครึ่งกะต่าแล้วแหม มาส่องหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เห็ดบานเฒ่าเบิดแล้ว เห็ดกะบานเบิดพี่น้อง บ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมื้อ เก็บใส่ตาก่อน ไปส่องเบิ่งทางพุ้นอีกพี่น้อง สิพาไปเบิ่งทางพุ้น ทางพุ้นมีอีกสองดอกพี่น้อง แถวนี้เวิ้งนี่เก็บไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง แต่ลงมาพุ้นพี่น้องเอ้ย พี้สองดอกจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ย่างหามาด้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าย่างไปด้านพุ้นเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำกองมาไปบ่ได้พี่น้องบาดนี้ <laughs> พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยเนาะ จะเป็นกอดี อ่ะ พี่น้องเอ้ย เอาวางกะต่าวางกะบุงพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดกะเฒ่าแล้วล่ะ พอดี กึนลึดกึนลึดเลยพี่น้อง ปวกขาดำจ้ะ ตุ่มๆ งามๆ เลยพี่น้อง อุ๊ย ดอกนุ่มๆ อยู่พี่น้อง แข็งเลย งามๆ เลยจ้ะ กำลังออกก็มีพี่น้อง นี่ โอ้ เห็ดก็เริ่มออกมาอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่ดอกน้อยๆ เพิ่นจ้ะพี่น้อง แก่นอันตันเลยจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องป้องปาย มาเบิ่งน้ำพร้อม พี้ เก็บอยู่ฮิมมูลพี่น้อง น้ำแย่เข้ามาหลายแล้วพี่น้องจ้า น้ำก็ไหลแฮงๆ กำลังงามพี่น้อง เห็ดปวกขาดำจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ดีขนาดพี่น้อง ดอกนุ่มๆ อยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งตองบ่ เห็ดเผิ้ง ออกคิ้วๆ เนี่ยพี่น้อง ว่าแต่สิบ่เห็น ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ มาเก็บเห็ดนำกัน มันๆ ม่วนๆ เด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ พี่น้อง กำลังออกจ้ะ เห็ดเผิ้งแนงน้อยพี่น้อง เห็ดน้ำหมากน้อยพี่น้อง เห็ดดินจ้าพี่น้องเอ้ย ปวกขาดำพี่น้อง พี่น้อง ตูมเห็ดไข่หนึ่งดอกจ้า ปวกขาดำพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้องเอ้ย หลีดีหายพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ ย่างข้ามไปเซ้ยพี่น้อง เห็นดอกบ่หันนี่ <laughs> ดอกนี้บ่เอา หันมาออกอีกรอบหนึ่งมาเห็นบานเปล่งแสงอยู่พี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ
ดอกนมนี่ นี่ยังนมอยู่
ดอกกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวอยู่นี่สองดอกพี่น้อง เก็บดอกนี้แล้วมาเอาดอกพี่บาน มีดอกน้อยๆ ดอกตูมดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แข็งแกแดเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง อยู่คักพี่น้อง ดอกนิ่มแล้ว ดอกกำลังออกเลยพี่น้อง งามๆ เลยจ้า โอ้ แข็งแกแดเลย โอ้ เห็ดดอกเห็ดหนุ่มๆ เลยจ้ะพี่น้อง ตัดก็บ่ขาด <laughs> เห็ดดินดอกเบิ่งเคิงเลยจ้า สวยๆ พี่น้อง ส่งเถาพี่น้องเอาได้บ่ โอ้ย นิ่มนุ่มพี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อเป็นแนวซะ เถาก็มาเอาดอกนี้พี่น้อง นุ่มๆ แน่อยู่น้อยๆ ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง แก่นเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกแม่งยางกายพี่น้อง บานเปิงเคิงเลยพี่น้อง โอ้ ยังแข็งอยู่ เสียดาย เสียดายจ้ะ มาเอาเห็ดน้ำหมากน้อยก่อนพี่น้อง เผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามๆเลยพี่น้อง แข็งๆจ้ะ สุดยอด สุดยอด โอ้ อยู่ในเครือไม้พี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บวกพี่น้อง เผิ้งด่างแหพี่น้อง เผิ้งด่างแหจ้ะ เผิ้งด่างแหกำลังออกจ้ะพี่น้อง เผิ้งด่างแหก็เริ่มออกอีกแล้วจ้ะ เริ่มเห็นอีกละ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดเผิ้งอยู่ในอุ้มพี่น้อง โอ้ย ดอกแข็งๆอยู่จ้ะ งามๆ มาพ้อกันเมื่อสายพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ เฒ่าถิ่มจ้อย น้ำโพนดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยังแก่นๆอยู่เลย ลมแป้งแยงอยู่จ้ะ โอ้ เห็ดเผิ้งเขาบานแป้งแซงอยู่พี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง ดอกหนึ่ง หนุ่มๆเลยจ้ะพี่น้อง บานแป้งแซงพี่น้อง โอ้ ยังใส่ได้อยู่จ้ะ ยังแข็งอยู่ โอ้ สุดยอดเลยจ้า กินพี่น้อง ดอกนี้สิได้ใส่ได้บ่ มาเบิ่งกัน โอ้ ใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง เอาเป็นเสื้อจ้ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาส่องเบิ่งมื้อสองมื้อ เห็ดเผิ้งพี่น้อง ป๊าด เผิ้งสาดก็กำลังออกจ้ะพี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ เห็ดเผิ้งสาดก็มีจ้ะพี่น้อง มาเอาพี้ดอกหนึ่งจ้ะบัดนี้ ตั้งเจ้าคออยู่พี้ พี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า ไปตัดขาตัดแข้งก่อนเนาะ เห็ดอิหยังคือหักจังสี่พี่น้อง หัวสักกระเทียมเลย เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาจ้า เผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขา นี่แหละพี่น้อง เห็ดเฮาหามื้อนี้จ้ะ ดอกงามๆก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สมกันไป ดอกน้อย ดอกใหญ่ ดอกเฒ่า ดอกหนุ่มพี่น้อง ได้เกือบเต็มกะต่าอยู่ มีแฮงใจละมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ที่รับชมยายกะต่าใหญ่เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า ลาไปกับเห็ดจ้า